จ้า มาขายประกัน คนขายประกันลงทุนขนาดนี้เนี่ย ลงทุนมากู้มันขายประกันนี่เนี่ย ลูกค้าอยู่นี่บ่แม่นสามสี่คนพุ้นเด้อ ลูกค้าแท้ๆ น่ะ ลูกค้าตัวเป็นๆ อยู่นี่สามสี่คนพุ้นเด้อพี่น้อง มันก็งามงาม งามแล้วก็หัวดีดี เบิ่ง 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 ในเปียง ข่อยโตโตไปเตมาพ้อเพิ่นซื่อๆ เด้เนี่ย ข่อยเลยได้เฮ็ดนำเพิ่นเด้เนี่ย ข่อยบ่เฮ็ดเล่นเด้ ข่อยเฮ็ดอีหลี ข่อยเฮ็ดเอาเงินพร้อม พู้นล่ะ ปลูกมันจั่งใด๋มาหัวดีคัก หัวดีแน่แท้ อากลากอยู่พี่น้องมึง พู้นล่ะ มีแต่มันนี่บัดนี้ มีแต่มันอากลากอยู่ บ่ทันได้เคิ่ง ทันได้เคิ่งป่าอยู่ ไฮ่นี่มันเป็น 6 ไร่อยู่ กู้ทันได้ฮอด 2 ไร่อยู่เนาะพี่น้อง ได้เงินหลายอยู่ ได้เงินหลายอยู่ มัน 2 บาท 20 พะนะ ร้านอยู่รอๆ นาข่อย 2 บาท 60 ลองไปเบิ่งนี่เด้อพี่น้อง ลองไปเบิ่งนี่เด้อ เอาส่ำนี้ซะก่อนเด้อ คลิปนี้เด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกคลิปหนึ่ง